สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาลุ้นดูเนื้อของทุเรียน ลูกที่เราสั่งออนไลน์มานะคะ ขณะนี้ดูค่ะ ดูลูกเขา เป็นแบบเปลือกเหลืองๆ ออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือนั่งเฝ้าเขาตั้งแต่แบบเปลือกยังดิบอยู่นะคะ รับมาวันศุกร์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร 5 วันนะคะ 5 วันแล้ว คือแบบว่าอดทนมากค่ะ อดทนแบบว่าใจเย็นแบบหวังว่าจะได้กินทุเรียนดีๆนะคะ ทุกคนดูหนามค่ะ หนามของเขาแบบแหลมเล็กนะคะ นี่ น้ำหนักตอนที่เขาชั่งมา 3.2 อันนี้ก็คือทุเรียนออนไลน์อ่ะเขาขายน้ำหนักดิบ แสดงว่าเขาได้กำไรนะคะ พอมันสุกอ่ะน้ำหนักเขาจะลดลงเนาะ แล้วเนี่ยคือลูกละ 920 นะคะ 923 กิโล ตีซะกิโลละ 300 นะคะ ลูกเนี้ย 3 กิโล กิโลละ 300 แบบแพงมาก แพงจริงๆอ่ะทุเรียนปีนี้ดูค่ะ นี่ลูกพรีเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเคาะดูนะคะ พูนี้ปุ๊ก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  เพื่อนๆว่าได้ยังเนี่ย ปุ๊กปุ๊กแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยนะคะ ลูกอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หมุนให้ดูช้าๆ 1 พู 2 พู 3 พู 4 พู 5 พูนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะดูแบบทำสามเหลี่ยมดูนะคะ ทำสามเหลี่ยมดู หนามเขาแหลมมาก อันนี้นะคะ สู้กับมีดสั้นอันเดิม มีมีดสั้นอยู่อันเดียวนะคะ แล้วแบบหนามเขาแบบหนามแบบ perfect เลยค่ะ หนามยังแหลมอยู่เลย กลับจากทำงานนี่คือกลิ่นเขาออกคือเราแบบตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นลูกที่แบบทนรอด้วยความแบบอดทนมากค่ะ ไม่เจาะก่อน ไม่อะไรก่อนดูรอแบบใจเย็นๆ เพราะว่าลูกเขาสวย แล้วก็รีวิวแบบร้านดีนะคะ เดี๋ยวเราผ่าก่อนแล้วเนื้อเขาแบบไม่สวย เราก็อดทน อดทนด้วยความแบบใจเย็น นี่ เนี่ยค่ะมีดอันนี้ก็นี่ ดูลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกัน โอ้โห ดูค่ะ เนื้อเขายุบไปแล้วนะคะ เนื้อยุบอ่ะดูทุกคนเหลือง เหลืองยุบหอมอ่อนๆนะคะดูค่ะ น่าจะแบบว่าเนื้อครีมมี่นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันโอ้โห ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นถ้าสมมติว่าแบบเนื้อเขาดีเนี่ยจะสั่งอีกนะคะ สั่งมาเนาะเพราะว่าเราหาทุเรียนกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะได้ยากมากนะคะ เนี่ยค่ะด้วยความไม่แตะเลยผ่าลงไปนี่คือยวบแล้วนะคะเนี่ย ยวบแล้ว นี่ สงสัยจะสุกเกินเมื่อวานอาจจะพอดีแต่ว่ากลิ่นเขาไม่ออกไงคะไม่กล้าผ่า กลัวจะเสียหายวันนี้กลับมานี่แบบ ลุ้นมาก เนี่ยนะคะทุกคน มีดสั้นๆอันนี้ค่ะ สู้คนเดียว สู้คนเดียวเพราะว่า เราซื้อออนไลน์เนาะเราก็ต้องผ่าเป็น กลิ่นแบบ กลิ่นหอม หอมอ่อนๆอันนี้คือลูกทุเรียนแบบว่าตรงตามตำราเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เลือกลูกแหลมนะ ไม่เลือกลูกกลม ไปศึกษามาจากเน็ตนะคะ เราก็ได้มาก็ตรงพอดีเลย เดี๋ยวเอาตรงนี้ค่ะ ผ่าแบบครึ่งลูกไปเลยนะคะ โอ้ยยากอยู่ มีดเขาสั้น เมื่อวานก็กินไปลูกหนึ่งนะคะ ไม่คิดว่ามันจะสุกต่อกันน่ะ ตรงนี้ค่ะโอ้ย ทุลักทุเลหน่อยนะคะ มีดมันสั้นเนาะ ตื่นเต้นมาก จะหาทุเรียนแบบดีๆกินได้ไหมปีนี้ ลูกนี้ล่ะค่ะคือความหวัง ลูกนี้ล่ะค่ะคือความหวังนี่ไง จะออกแล้ว ทุกคนลุ้นลุ้น กลิ่นแบบ หอมค่ะ นี่ ว้าว โอ้โหทุกคน ดูจากตรงนี้ก่อนนะคะ ดูจากตรงนี้ก่อน แบบดูแค่แกนก็รู้แล้วค่ะว่าแบบเขาสุก นี่โอ้โหดูค่ะเนี่ย สุกโอ้โหสุกอะสุก ได้เลือดแล้วหนึ่ง <coughs> ดูนะคะนี่ ใหญ่มาก ยาวมากทุกคนดูยาวมากค่ะเนี่ย ยาวมากๆเราจะผ่าชิ้นไหนดีชิ้นนี้ก็แบบ เปิดอย่างนี้แล้วค่ะ ชิ้นนี้ก็เปิดอย่างนี้แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวจะแกะมือให้ดูนะคะเนี่ย น่าจะแกะมือได้ด้วยซ้ำเนี่ย นี่ค่ะ ระวังมือแหก หอมมากทุกคน ทุเรียนแบบ ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยดูแบบอนูตรงแกนเขาอะ แบบเป็นปุยปุยเลยดูค่ะเนี่ยดูเปลือกค่ะ เนี่ยดูเปลือก ทุเรียนแก่จัดมาก ดูค่ะทุกคน ป๊าด นี่เลย จะแกะยังไงเลยทีเนี้ยนี่ขอชิมตรงนี้นะคะ อร่อยมาก ทุกคน อร่อยมากๆค่ะ อร่อยมากเวอร์เลยอ่ะแบบ ไม่ได้พูดเวอร์นะคะเนี่ยค่ะดูค่ะนี่แกะยังไงแกะอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้โหฉีกตรงกลางได้เลยดูค่ะเนี่ย นี่เลยค่ะ อันนี้คือเราเจาะสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคน ป๊าดอร่อย อร่อยมาก โอ้โห โอ้โห ดูค่ะ โอ้โห โอ้โหทุกคน คือแบบ แก่จัดมากค่ะเนี่ยดูค่ะ โอ้โหคุ้มมากค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะเนี่ย หอม หอมอร่อย ดูค่ะ พอดีกินค่ะ คือแบบ ดูค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะทุเรียนลูกที่อร่อยที่สุดลูกแรกของฤดูกาลซึ่งมันจะหมดฤดูกาลแล้ว สั่งใน Shopee นะคะ คือแบบอร่อยมากอะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าใครชอบกินแบบห่ามต้องไม่รอให้เขากินออกนะคะ นี่ แต่เราอะ เราไม่ได้เช็คแบบเป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะ นี่มัน ทุกคนดูนะคะ มันสุกแบบเอาออกจากเปลือกได้อย่างนี้เลยอะดู อันนี้คือฉีกมือนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เจ้านี้ดู ทุกคน ดูเปลือกเขา เปลือกเขาแบบขาวจั๊วเลยอ่ะ ขาวจั๊วเลยอ่ะ แล้วแบบมีความแก่ดูเส้นใยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย ดูเนี่ย เส้นตรงเนี้ยก็รู้ว่าเขาแก่มาก เนี่ยค่ะ โคตรคุ้มเลยค่ะ ลูกเนี้ย 900 บาทนี่คือแบบ โอ้โห คุ้มนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกพูนึง ยาวๆนะคะ ว่าจะเก็บไว้กินคงไม่อะค่ะ เอารอบนี้เลยนี่ทุกคนดู เนี่ยค่ะ แกนแบบแกนเขาแบบปุยๆอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือทุเรียนแก่ทุกคนดูนะคะ นี่คือตัวอย่าง ทุเรียนแก่จัดค่ะ นี่จะฉีกให้ดูนี่ ปอกมือได้เฉยทุกคนดูนะคะ ปอกด้วยมือได้เฉย จะปอกทุเรียนด้วยมือให้ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ปอกทุเรียนด้วยมือ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ทุกคน คือสาธยายไม่ถูกแล้วความแก่ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่หน้าช่องนะคะ ในเพจตรงชุมชนทุกคนไปดูได้นะ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ว่าเป็นช่องไหน ทุกคนดู เนื้อแบบครีมมี่มาก แก่จัดค่ะ อร่อย หวานหอม เนื้อดีมากเนี่ยดูทุกคน กินคนเดียวนะคะ เคยเห็นไหม หนึ่งลูกกินคนเดียว นี่ค่ะ ดู ครีมมี่ หอม นี่ค่ะ นี่เลย ทุเรียนแก่จัดมากค่ะ นี่ ไม่มีตรงไหนต้องทิ้งเลยค่ะ คุ้มมาก อร่อยค่ะ อร่อยมากมาย แล้วทุกคนดูนะคะเนี่ย นี่ ที่เหลือ ที่เหลือคือครึ่งลูกอย่างนี้เลยค่ะ สามพูใหญ่ กินไปหนึ่งพูใหญ่แล้วก็หนึ่งพูเล็กนะคะ เนี่ย ตรงนี้ยังแบบเติมเต็มอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวครึ่งลูกเนี้ยคือจะต้องแช่ตู้เย็นไว้ทั้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกินวันถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือต้องกินพรุ่งนี้อ่ะ เพราะว่าดูแล้วอ่ะน้องแบบพอดีกินอ่ะ ช้าไปเดี๋ยวเขาจะไม่อร่อย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแกะทุเรียน คลิปนี้แบบว่าคุ้มค่ามากค่ะ หอม อร่อย หวาน เฉลี่ยแล้วกิโลละ 300 นะคะ แต่ไม่มีจุดไหนที่ผิดหวังเลยค่ะ เป็นการกินทุเรียนที่อร่อยที่สุดในฤดูกาลนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ